มีไหม รอนั่งลง
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
โอ้เก่งมาก
ใช่อยู่ใจกลางกรุงเทพ อะไรนะตรงนี้เขาเรียก พหลโยธิน53ใช่ไหม
พหลโยธินใช่มันได้ทั้ง55 53อะค่ะที่นี่ก็จะมีหลายๆแบบเนาะทำแบบประหยัดเอาอะค่ะ ทำตามแบบที่เรา ประหยัดที่เรามีหาวัสดุอุปกรณ์ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมศักดิ์สวนผักพ่อครัวครับจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมแปลงผักใจกลางกรุงเทพครับมีชื่อว่าเกษตรสุขกลางกรุงครับ เจ้าของสวนครับได้เริ่มปลูกผักจากในกระถางครับบนพื้นที่เล็กๆเพื่อที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัวครับจนขยายแล้วก็มีเนื้อที่ในการปลูกผักตอนนี้3งานด้วยกันครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมพามาดูบรรยากาศรวมๆของแปลงผักแห่งนี้ครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพราะว่าคลิปต่อๆไปผมจะมีวิธีการปรุงดินการปลูกผักการเลือกเมล็ดพันธุ์การทำโรงเรือนระบบน้ำและความรู้ดีๆอีกมากครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับปั่นจักรยานตามผมไปดูสวนกันเลยครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศรอบๆของสวนแห่งนี้ครับ มีกระท่อมที่ใครหลายๆคนอยากมีใช่ไหมครับ ตอนนี้ครับผมได้ขึ้นมานั่งอยู่บนกระท่อมครับ นี่ครับเป็นมุมสบายๆของพี่เขาเลยครับอากาศเย็นสบายมากเลยครับ ด้านหน้าก็เป็นแปลงผักครับ ส่วนด้านข้างก็เป็นสระน้ำเล็กๆครับนี่เป็นบ่อน้ำเล็กๆครับ โน่นเจ้าของสวนของเราครับพี่แอนครับกำลังให้อาหารหมาอยู่ครับ นี่ครับเจ้าของสวนนะครับ
นอน นั่งลงรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีไหม รอนั่งลง
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
โอ้เก่งมาก
สวัสดีครับพี่แอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่แอนขอมาเยี่ยมชมสวนครับ
ได้ค่ะตามสบายเลยค่ะยินดีค่ะ
โอ้ยผักของพี่สวยมากเลยนะครับเนี่ย
อันนี้ก็ ยังไม่ได้อายุปลูกค่ะ
กี่วันได้แล้วครับพี่
อันนี้เพิ่งปลูกไปได้2 สัปดาห์ค่ะ
อืม
2 สัปดาห์เป็นดินใหม่ครั้งแรกค่ะอันนี้เป็นดินที่ปลูกครั้งแรกเลย อันนี้เป็นแปลงที่ ทดลองแปลงใหม่เป็นโซนหลังบ้าน
เมื่อกี้เข้ามาก่อนจะเจอพี่ผมก็เดินถ่ายไปรอบแล้วนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ครับตั้งแต่โน่นด้านหน้าครับกระท่อมแล้วก็วิธีการต่างๆที่แบบพี่ทำไว้ผมก็
ค่ะ ค่ะ ก็เห็นแปลง
แอบถ่ายใช่ครับแอบถ่ายไปเยอะแล้วครับ
ใช่ โอเค อันนี้เป็นแปลงหลังบ้านที่พี่กับพี่ตี ตีเขาเพิ่งมาทำให้ใหม่
อืมครับ
ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเห็นหน้าบ้าน
ใช่
ไม่คิดว่าจะมีอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับโอ้ยอยู่
ที่นี่เป็นเหมือนดินแดน ลี้ลับ <chuckles>
ใช่อยู่ใจกลางกรุงเทพ อะไรนะตรงนี้เขาเรียก พหลโยธิน53ใช่ไหมพี่
พหลโยธินใช่ มันได้ทั้ง55 53อะค่ะ
53
ได้ทั้งสองซอยเลย
อืม ครับ พี่ต้องถอนหญ้าบ่อยไหมครับ
รอบเดียวค่ะ
รอบเดียว
พอเราเห็นเขาเยอะๆอย่างนี้เดี๋ยวเราก็มาพรวนดินช่วยเขาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วระหว่างก่อนเก็บเกี่ยวพี่มีแบบ บำรุงปุ๋ยอะไรไหมครับหรือว่าน้ำหมักหรืออะไรอย่างนี้ครับ
มีเป็นการฉีดน้ำหมักอย่างเดียวค่ะ เป็นน้ำหมักนมสดค่ะ
ครับ
ที่สวนพี่แอนจะใช้น้ำหมักนมสดเป็นหลัก
เดี๋ยววันหลังผมต้องขออนุญาตมาทำคลิป เกี่ยวกับน้ำหมักการทำปุ๋ยอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับพี่
อ๋อได้ค่ะยินดีค่ะ ใช่นะเป็นคลังแสงของพี่ คลังแสงก็จะมีพวกปุ๋ยดิน ที่ผสมไว้เพื่อเอาไว้สำหรับ จะไว้ปลูกดินกระถาง เป็นปุ๋ยหมักค่ะ เป็นโรงปุ๋ยหมัก
ตอนนี้พี่เขากำลังทำแคร่ปลูกผักอยู่ครับ ซึ่งสำหรับคลิปทำแคร่ปลูกผักเดี๋ยวผมจะทำคลิปละเอียดอีกคลิปนึงครับเดี๋ยวค่อยติดตามชมนะครับต้องทำอะไรก่อนนะพี่ โอ้ อันนี้พี่ใช้ได้กี่รอบ ประมาณ
นี่น่าจะได้3 ปีกว่า
3 ปีกว่าโอ้คุ้มสแลนปูก็จะใช้อยู่ที่ 80% ครับ พี่ม้วนไปกี่ครั้ง
ไม่ม้วนเลย คือใส่ลงไปเลย
ทำการยึดด้วยสกรูแบบนี้ครับ ตรงนี้ครับเทคนิคสำคัญครับคือสแลนตรงนี้ครับต้องตึงครับ เมื่อเราใส่ดินลงไปครับสแลนตัวนี้จะเป็นตัว ยึดตรงนี้ครับไม่ให้แบะออกด้านข้างครับ นี่มันจะกดลงมาแบบนี้ครับมุมนี้ก็เป็นระบบน้ำครับอันนี้ก็เป็นวาล์วปิดเปิดนะครับ จุดต่อตรงนี้ครับจากท่อใหญ่ครับ จากนั้นก็ไล่ขึ้นมาครับ แล้วก็มีหัวสปริงเกอร์ตรงนี้ครับ เวลาปลูกผักครับเราก็แค่ปักลงไปแบบนี้เลยครับ สำหรับโรงเรือนครับพี่เขาก็ใช้นี่ครับ ใช้เสาปูนครับโครงเหล็กแล้วก็นี่ พลาสติกหลังคาครับ แล้วก็คลิปล็อกตัวนี้ครับ และพิเศษกว่านั้นคือพี่เขาทำรางน้ำด้วยครับ โดยการใช้เหล็กตัว C ครับ เมื่อฝนตกลงมาน้ำก็จะไหลลงไปฝั่งโน้นครับฝั่งบ่อน้ำครับ ก็เป็นทั้งหมดของการพาชมสวนในวันนี้ครับเกษตรสุขกลางกรุงครับซึ่งใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่อง YouTube สวนผักพ่อครัวครับและก็พี่แอนก็มีช่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อช่องอะไรครับพี่
ช่องเกษตรสุขกลางกรุงนะคะ
อย่าลืมฝากกดติดตามทั้ง2ช่องเลยครับและเราจะนำคลิปใหม่ๆมาให้รับชมต่อไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ